นี้ก่อนสี่ชั้นก่อน เพราะว่าใบไม้มันร่วงทุกวัน พอมันยุบไปแล้วก็มาเติมได้ พอเติมแล้วเรามีทางออกตรงนี้ ถ้าย่อยแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนดินเลย เราสามารถที่จะเขี่ยออกมา เราก็เติมข้างบนชั้นบนไปเรื่อยๆ ก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้ โอเค นี่ได้แล้ว
เอาตะข่ายพลาสติกสีเขียวเนี่ยมาทำเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็เอาไม้ไผ่มาตอกเป็นหลัก เพื่อที่เราจะทำ ปุ๋ยหมักจาก ใบไม้ค่ะ
จากบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านปลิวมารองก่อน อันดับแรกก็จะเอา พวกเศษหญ้า ที่เหลือจากแพะกินนะครับ อันนี้ก่อน พวกเศษหญ้า กิ่งไม้เล็กๆกิ่งใหญ่ๆแล้วไม่เอา มันจะย่อยยาก เราก็เอาออกไปก่อน เศษหญ้าเศษฟางที่เหลือจากที่แพะกินนะครับ จะรองเป็นชั้นแรก บางเขากินไม่หมด พอเก่าแล้วเขาก็ไม่กิน ตอนนี้เราก็จะไปหมัก เป็นชั้นแรก ตอนนี้ยังกินได้ยังหอมอยู่แล้วก็ ทำนี้ไว้ ที่หิวมาเขาก็จะมากินเอง ไหนไม่ดีเราก็เก็บออก ไปทำเป็นปุ๋ยหมัก เราจะไม่ให้มันเสีย ไม่มันเสีย ใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ไม่ถึง เขาเรียกว่าอะไร zero waste ใช่ไหม zero waste
คืออะไร
สูญเสียเป็นศูนย์เนี่ยเราไม่ถึงขนาดนั้น แต่เราจะเอากลับมาใช้ reuse ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด Zero waste คือศูนย์ไง waste คือของเสียไงของเสียเป็นศูนย์เราไม่ถึงขนาดนั้น แต่เราพยายามที่จะนำมาใช้ให้มัน ในชั้นนี้ถ้ามีเศษอาหารครัวเรือนมาเทใส่เลยนะยิ่งดี ยิ่งดี พวกเศษผักเศษผลไม้ ที่พวกที่ เน้นอินทรีย์จริงๆเนี่ยเขาก็กลัวเหมือนกันว่า ถ้าใช้เศษผักเศษ ผลไม้จากตลาดเนี่ยเขาใช้สารเคมี ถ้าอินทรีย์ 100% เลยนะ แต่นี่เราก็ไม่ได้ถือว่าอินทรีย์ 100% เท่าไหร่หรอก แต่เราจะลดให้น้อยที่สุด สำหรับที่ สารเคมีสารพิษนะ สารเคมีนี่ถ้ามันประโยชน์ก็น่าจะใช้ แต่สารพิษเนี่ยไม่ควรจะใช้ กระตุ้นให้เกิดการย่อย ได้ดีขึ้น ใช้กากน้ำตาลนิดนึงกับ EM ไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องเยอะ นี่ก็พอแล้ว กีกะ ปริมาณกากน้ำตาลประมาณ 250 ml หรือ cc นะทุกวันนี้ก็เรียก ml ก็ใช้ EM มีขายท้องตลาดทั่วไป EM ต้องเก็บในที่ร่มนะ ตากแดดก็เชื้อตายหมด แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ ไปรดทีละชั้นทีละชั้นอันนี้จะเร่งถ้าไม่มี ได้ไหมได้แต่มันจะช้า นะการย่อยการหมักจะช้า ได้หมด ได้หมดไม่มีปัญหาแต่ว่า มันจะช้าแค่นั้นเองในกระบวนการหมัก
เราก็ใส่ทีละชั้น จากนี้ก็ไปใส่รดน้ำชั้นแรกก่อน
คือหมักย่อย คือการย่อยนะครับ
หมักแบบไงใช้อากาศ
และจุลินทรีย์พวกนี้มันจะใช้อากาศ ในการย่อยสลายน่ะ
อืม อืม
แล้วต้องมีอากาศ
อันนี้เป็นการหมัก
แล้วถึงใช้ตะข่ายไงใช่ไหม
ใบไม้นะ
เราถึงใช้ตะข่ายเพราะว่า มันจะ จุลินทรีย์เนี่ยการย่อยเนี่ยจะต้องมีน้ำมีความชื้น
เป็นใบไม้แห้งที่ร่วงจากต้นจันเนี่ยนะคะ เราก็เอามาใส่ เดี๋ยวเราจะรวบรวม อันนี้กวาดไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ทุกเช้าเรากวาด ใบไม้แห้งเนี่ยเราก็จะมากองเอาไว้เราไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่า ใบไม้นี่มีประโยชน์ ถ้าเราไม่เอามาหมักเป็นปุ๋ยเราเอาไปใส่โคนต้นไม้ มันก็ยังเป็นปุ๋ยได้ แล้วก็คุมดิน ได้ด้วย นี่เป็นใบจันนะคะ เดี๋ยวจะส่องให้ดู ว่าต้นจันมันใหญ่ขนาดไหนเนี่ยค่ะ
นี่เป็นชั้นใบไม้รองชั้นแรกอยู่นะชั้นใบไม้ชั้นแรกอยู่ ใช้ใบอะไรก็ได้นะไม่จำเป็น
ใช้ใบไม้ได้ทุกชนิดค่ะ
เรามีอะไรแล้วก็ใช้ไปอย่างนั้น เห็นต้องชื้น ต้องชื้นไม่ชื้นมันไม่ย่อย
แล้วก็เอาน้ำรด นี่คือชั้นที่หนึ่งนะคะ เอาใบไม้แห้งๆที่มันร่วงจากต้นมาใส่ แล้วก็เอาน้ำรด
รดให้ชุ่มเลย
รดจนชุ่มแล้ว
EM ก่อน
แล้วก็ราดด้วย EM ที่เราปรุงกันเมื่อกี้นี้แหละค่ะ
จะออกมาทำไมเนี่ย
อันนี้เป็นมูลแพะนะคะ
กับใบกระถินที่ร่วง
มูลแพะกับใบกระถินที่ร่วงตอนแพะกินน่ะ มันก็เกิดการย่อยสลายแล้วนะคะ
ทิ้งไม่หมด
จนเป็นฝุ่นแล้ว
มีขี้แพะยังไม่ย่อยด้วยผสมมา ผสมกันมา
ขี้แพะก็มี จนเป็นฝุ่นเลยเห็นไหม
ถ้าเราเร่งด่วนนะถ้าเป็นฝุ่นอย่างนี้นะเราใส่โคนต้นไม้ได้เลย
อันนี้เป็นชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองก็ใส่มูลสัตว์ลงไปค่ะ จะ เป็น มูลสัตว์จาก วัวขี้วัวนะคะ จาก มูลไก่มูลหมูมูลแพะได้หมดนะคะ แล้วก็รดน้ำอีกครั้งหนึ่ง ให้ชุ่มค่ะ
ต้นนี้ ต้นมะค่าโมง หน้านี้จะร่วง เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์ก็แตกใบแล้วนี่ต้นนี้ ใบมะค่าโมงพวกนี้จะไนโตรเจนจะสูงเป็นพืชตระกูลถั่ว
ใบมะค่าโมงนะคะ เป็นพืชตระกูลถั่วไนโตรเจน จะสูงค่ะ
เหมือนกระถินแหละเหมือนกัน แต่กระถินเมื่อกี้มันจะได้ดีกว่าเพราะอะไรมันใบมันยังไม่แก่ไง จะมาเลี้ยง แพะนี่ไม่แก่นี่มันใบมันแก่แล้ว โปรตีนจะน้อยกว่าใบกระถินที่มันร่วงเมื่อกี้ ใบกระถินสดเลยนะ
นี่เป็นชั้นที่3นะคะ
เราจะใช้กี่ชั้นก็ได้แต่ว่าจะต้องมี มูลสัตว์มันจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการย่อย เดี๋ยวอีกชั้นที่สี่เราก็จะเอา คือจริงๆอย่างน้อย3ชั้น ชั้นที่สี่เราจะไปเอามูลแพะมาใส่อีกรอบนึง
คือกี่ชั้นก็ได้ค่ะ แต่ให้มันสลับกันใบไม้มูลสัตว์ แล้วก็ใบไม้แล้วก็มูลสัตว์ แล้วเราก็รดน้ำด้วย EM รดน้ำให้ชุ่มนะคะ มันก็จะทำปฏิกิริยาย่อยสลายได้ง่ายขึ้น นี่เป็นใบต้นจันทร์ที่กวาดเอากองเอาไว้ทุกเช้าอะค่ะ ทุกเช้าตื่นขึ้นมาก็กวาดใบไม้แล้วก็กองกองไว้ เพราะว่าใบไม้ยังใช้ประโยชน์ได้เยอะนะคะ ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องเผาค่ะ
ใบสดได้ไหมได้ยิ่งดี ใบสดได้ย่อยเร็วกว่าใบแห้งนะ ตัวนี้ วงหนึ่งเนี่ย รัศมีเส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตร วงหนึ่งก็ใช้ได้แปลงผัก2 คูณ 4ได้1แปลงถ้าใช้แบบ ให้เต็มที่เลยนะ แต่ใช้แบบประหยัดหน่อยก็ ใช้ได้2แปลง นี่จะกล่าวว่าจะ ตามหลักการแล้วเนี่ย อันนี้จะย่อยได้เร็วเนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณสัก2 เดือน 2 เดือนเศษๆถ้าเราหมักกองแล้วก็รดน้ำธรรมดาเนี่ย5-6 เดือน แต่นี่เรา เร่ง ด้วย EM ด้วยแล้วก็ให้มีอากาศเข้า แล้วก็ใช้ มูลสัตว์ช่วย เร่งเป็นสารอาหารจุลินทรีย์เนี่ย
สังเกตไงว่าน้ำชุ่ม เวลากดลงไป มันก็จะแฉะๆใช่ไหม
น้ำออกมาข้างล่าง
อ๋อ
แสดงว่าน้ำไหลลงถึงข้างล่าง น้ำไม่ไหลถึงก็แสดงว่ายังไม่ได้ บางทีด้านข้างก็ต้องลด ไปให้ด้านข้างด้วย ตามด้วย EM เตรียมแล้วเตรียมเมื่อกี้ จากน้ำตาล แก้วหนึ่งประมาณ250 ml EM ก็ประมาณเมื่อกี้ใช้ไปฝาครึ่งสองฝาแหละ ฝากระป๋อง EM นะที่ขายท้องตลาดทั่วไป คนให้เข้ากันนี่ยังใช้ไม่หมดนะเนี่ยใช้ไปครึ่งนึง เอาแค่นี้ก่อนสี่ชั้นก่อน เพราะว่าใบไม้มันร่วงทุกวันพอมันยุบไปแล้วก็มาเติมได้ พอเติมแล้วเรามีทางออกตรงนี้ มาถ่ายตรงนี้
ชั้นที่4แล้วนะคะ
ถ้าย่อยแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนดินเลย เราสามารถที่จะเขี่ยออกมา เราก็เติมข้างบนชั้นบนไปเรื่อยๆ เพราะใบไม้ช่วงนี้มันจะร่วงทุกวันแหละ เนี่ยแล้วก็มาใส่ตรงนี้เลย แต่ว่ามันใช้เวลาอีก2 เดือน3 เดือนนะ
ใช้เวลา แต่เราทำก็ดีนะคะเวลาเพราะเราได้ใช้กับพืชผักเรา ไม่ต้องไปซื้อแล้วดินพวกนี้เป็นดินดีมีคุณภาพค่ะ
แต่ว่าคนชอบเคมีใส่ดีไหมใส่ได้ แต่เราไม่จำเป็นละ ไม่ต้องไปเปลืองเงิน ใส่สูตร15หรือใส่สูตรไหนก็ได้หลังสูงอะไรก็แล้วแต่ แต่ของเราจะไม่ใช้ แค่นี้ก็เพียงพอละสำหรับ แปลงผักแล้วก็ สรุปการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ จะมีองค์ประกอบที่สำคัญก็คือ 1มีความชื้น 2มีอากาศ เพื่ออะไรเพื่อให้จุลินทรีย์ ที่ใช้อากาศเนี่ย เจริญเติบโต นะจะทำการย่อยถ้าแห้งเนี่ยมันก็ย่อยช้ามาก นะอาศัย ความชื้นจากอากาศในช่วงหน้าแล้งนี่ไม่ได้ แต่ว่าจะมีเคล็ดลับนิดนึงก็คือ มีตัวเร่ง เราใช้ตอนนี้เราใช้กากน้ำตาลผสม EM จากปกติเนี่ยถ้ากองใน ธรรมชาติเนี่ยประมาณปีนึงแหละบางชนิดเนี่ยย่อยยากปีกว่าด้วย ถ้าลดน้ำเฉยๆประมาณ6 เดือน 5-6 เดือน
อันนี้เราต้องรดน้ำทุกวันไหม
ถ้าความชื้นลดลง เราก็ต้องลด ถ้าไม่ลดได้ไหมได้แต่ว่ามันก็ไม่ย่อย เข้าใจไหม มันขาดน้ำไม่ได้เพราะว่าจุลินทรีย์ก็ต้องการน้ำจุลินทรีย์ที่ย่อยเนี่ย ต้องการน้ำกับอากาศ จุลินทรีย์มีน้อยก็ย่อยได้น้อยแค่นั้นเองตามหลักธรรมชาติ
การนำใบไม้แห้งที่อยู่รอบๆบ้านมาหมักเป็นปุ๋ยก็มี หลักการที่สำคัญนะคะ ก็คือ 1 ต้องมีน้ำอากาศ ในการทำ ใบไม้หมักที่สำคัญ ถ้าอยากให้เกิดการย่อยสลายได้เร็วเราก็นำ EM มาราดผสมน้ำราดรดเพื่อให้เกิดการย่อยสลายได้เร็วนะคะ ก็ทำง่ายๆค่ะ แบบบ้านๆที่
สำคัญคือเลือกสถานที่
สถานที่ต้องตั้งอยู่ในร่มด้วยนะคะ ไม่งั้นเชื้อจุลินทรีย์มันก็จะตายถ้าโดนความร้อน ก็ง่ายๆแบบบ้านเรานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ